หาดอกกระเจียวมาแต่หนองมาแต่อุดรธานี มาฮอดอันหนองบัวลำภูพุ่นเด้อพี่น้อง หาดอกกระเจียวหาผักอีหลอกไป ก็พายตาออกไปบ้างหั่น เอาไปแกงเด้ออีหลอก มาโคกมาปลาจังสิโอ้ยเนาะน้ำทาเด้ออย่าขาดเด้อผู้ใดก็ได้ มาโลดเอาเถอะ เอาใส่ตาเอาใส่ตาเฮ้ย บ่มีเวลาหาด่วนเลยเนาะมาไกลเนาะเอา นี่แล้วจังสี่แล้วนี่ เอา เนี่ย คักอยู่เด้ โดนๆจังมา คือเห็นแต่สมัยเด็กน้อยเนาะเคยมามันก็ม่วนเด้มาจังสี่ก็เอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมากับแปรสิเที่ยงแล้วแหม เออกะซ่ามันถอดกะสิย่าง อยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งสักก่อนสมาหายากหาซ่าแถวนี้บ่เอาบานๆจังซี่เขาก็เอาอยู่บ่
เอา
<laughs> มึงดูมาหาดอกกระเจียวพะนะ ว่าตอนนี้มามันเจ้าของอยู่ไกลแต่ว่าฝนตกก็คือสิออกนี่จังซี่ เออ เฒ่าไปแล้ว เฒ่าหมู่เจ้ามาเบิ่งโอ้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  นี่ เห็นบ่ มีแม่มีลูกนี่ นี่นี่นี่ เอ๊ะ มันก็ม่วนอยู่มาหาเองเนาะนี่อีหลอกนี่ผู้ใดเคยกินบ่ฮู้จักบ่อีหลอกนี่จังซี่ หาอยู่หัวหน้าสวนหัวหน้ายายไหมนี่หมู่เจ้ามาเบิ่งโอ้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  นี่ เห็นบ่ มีแม่มีลูกนี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม เอ้า เนี่ย คักอยู่เด้ บ่เป็นหยังเด้ซ้ำนี่พอได้เพิ่นว่า คันไปซื้ออยู่นำตลาดแน่ว่าซั่นนี่ตีว่าซั่นเด้นี่ <laughs> เฒ่าแนวนั้นเฒ่าแนวนี้ว่าอยู่จังไดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมาประจำนั่นล่ะ พวกนี่ล่ะป้านี่ล่ะ ได้ ดอกกระเจียวนี่คันเจ้าของหาน่ะ มันง่ายๆ ตาบ่ดี ว่าตอนนี้มามันเจ้าของอยู่ไกลแต่ว่าฝนตกก็คือสิออกนี่จังซี่ เออ เฒ่าไปแล้ว เฒ่าบ่เป็นหยังเด้ซ้ำนี่พอได้เพิ่นว่า คันไปซื้ออยู่นำตลาดแน่ว่าซั่นนี่ตีว่าซั่นเด้นี่ <laughs> เฒ่าแนวนั้นเฒ่าแนวนี้ว่า สมาหายากหาซ่าแถวนี้บ่เอาบานๆจังซี่เขาก็เอาอยู่บ่
เอา
<laughs> มึงดูมาหาดอกกระเจียวพะนะ นี่ เอ้า นี่ คักอยู่เด้ ขวางมาหอดสาโพด ขวางมาหอดสาโพด ก็คืออยากดอกกระเจียวเนาะอัน ก็อยากมาเห็นว่า สมาหายากหาซ่าแถวนี้บ่เอาบานๆจังซี่เขาก็เอาอยู่บ่
เอา
<laughs> มึงดูมาหาดอกกระเจียวพะนะ ก็พ่อหาก็พ่อเห็นอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นสีอันแหลมปิลิตเนาะ แดงแดงแดงอมชมพู เอานี่ก็พ่อหาก็พ่อเห็นอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นสีอันแหลมปิลิตเนาะ แดงแดงแดงอมชมพู เอานี่ เอาไปซุปว่าซั่น นี่ล่ะนี่ล่ะฮอดยามจังซี่ล่ะมันอึดมันอยากแท้ๆเด้ อุ้ยนี่พี่น้อง ไปสิพาได้ เอ๊ะ มันก็ม่วนอยู่มาหาเองเนาะนี่อีหลอกนี่ผู้ใดเคยกินบ่ฮู้จักบ่อีหลอกนี่จังซี่ หาอยู่หัวหน้าสวนหัวหน้ายายไหมนี่อยู่จังไดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมาประจำนั่นล่ะ โคกนี่ล่ะป่านี่ล่ะ ขวางมาหอดสาโพด ขวางมาหอดสาโพด ก็คืออยากดอกกระเจียวเนาะอัน ก็อยากมาเห็นว่าได้ หาดอกกระเจียวมาแต่หนองมาแต่อุดรธานี มาฮอดอันหนองบัวลำภูพุ่นเด้อพี่น้อง หาดอกกระเจียวหาผักอีหลอกไป ใส่ดู เอาเท่าปานนี้ก็สิเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เอาเป็นหยังคือเอามือจุ่มดอกโอ้ย เขาเจ้าออกจากป่าไปว่าหันก็พ่อหาก็พ่อเห็นอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นสีอันแหลมปิลิตเนาะ แดงแดงแดงอมชมพู เอานี่ เอาไปซุปว่าซั่น นี่ล่ะนี่ล่ะฮอดยามจังซี่ล่ะมันอึดมันอยากแท้ๆเด้อุ้ยนี่พี่น้อง ไปสิพานี่ เอ้า นี่ คักอยู่เด้ เอ๊ะ มันก็ม่วนอยู่มาหาเองเนาะนี่อีหลอกนี่ผู้ใดเคยกินบ่ฮู้จักบ่อีหลอกนี่จังซี่ หาอยู่หัวหน้าสวนหัวหน้ายายไหมนี่โอ้คักเฒ่าแน่แล้ว ประเทศนี้เป็นในลักษณะที่ว่าไฟบ่ไหม้ป่าเนาะมันก็สิอยากหายากแม่นบ่ เขาเจ้าก็ เอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมาก็แปรสิเที่ยงแล้วแหม เออกะซ่ามันถอดกะสิย่าง อยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งซะก่อนจังได๋ก็มาฮอดแล้ว โอ้ย <laughs> แต่ละดอกเด้อ อาจจะมีแต่มดตะลินเอ๊ะ กระเจียวก็ได้ตัว กะสิพาเอาอีหลอกไปแกงเด้อคันข่อยบ่ได้ดอกกระเจียวไปลวกใส่ป่น เนี่ย เอาตะลกขึ้นมาจังได๋อันหากขึ้นใส่ดู เอาเฒ่าปานนี้ก็สิเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เอาเป็นหยังคือเอามือจุ่มดอกโอ้ย เขาเจ้าออกจากป่าไปบางหันเจ้ากับพายตาออกไปบางหัน เอาไปแกงเด้ออีหลอก มาโคกมาป่าจังสิโอ้ยเนาะน้ำทาเด้ออย่าขาดเด้อผู้ใดก็ได้ ขวางมาหอดสาโพด ไอ้ขวางมาหอดสาโพด ก็คืออยากดอกกระเจียวเนาะอัน ก็อยากมาเห็นว่า เอาไปซุปว่าซั่น นี่ล่ะนี่ล่ะฮอดยามจังสิล่ะมันอึดมันอยากแท้ๆเด้ อุ้ยนี่พี่น้อง ก็สิพาดูจังไดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมาประจำนั่นล่ะ โคกนี่ล่ะป่านี่ล่ะ ไหนก็มาฮอดแล้ว โอ้ย <laughs> แต่ละดอกเด้อ อาจจะมีแต่มดตะลินเอ๊ะ ก็พายตาออกไปบ้างหั่น เอาไปแกงเด้ออีหลอก มาโคกมาป่าจังสิโอ้ยเนาะน้ำทาเด้ออย่าขาดเด้อผู้ใดก็ได้ ก็พายตาออกไปบ้างหั่น เอาไปแกงเด้ออีหลอก มาโคกมาป่าจังสิโอ้ยเนาะน้ำทาเด้ออย่าขาดเด้อผู้ใดก็ได้ มันง่ายๆ ตาบ่ดีมันง่ายๆ ตาบ่ดีมาโลดเอาเถอะ เอาใส่ตาเอาใส่ตาเฮ้ย บ่มีเวลาหาด่วนเลยเฮามาไกลเนาะเอ้า นี่แล้วจังซี่แล้ว <laughs> ดอกกระเจียวแม่คือโพดคือโพดแต่ละดอกก็ได้เอ้ย กระเจียวก็ได้จ้ะ กะสิพาเอาอีลอกไปแกงเด้อคันข่อยบ่ได้ดอกกระเจียวไปลวกใส่ป่น เนี่ย ก็ตลกขึ้นมาจังไดอันหากกระเจียวก็ได้จ้ะ กะสิพาเอาอีลอกไปแกงเด้อคันข่อยบ่ได้ดอกกระเจียวไปลวกใส่ป่น เนี่ย ก็ตลกขึ้นมาจังไดอันหากสิขวางมาหอดสาโพด สิขวางมาหอดสาโพด ก็คืออยากดอกกระเจียวเนาะอัน ก็อยากมาเห็นว่าก็พ่อหาก็พ่อเห็นอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นสีอันแหลมปิลิตเนาะ แดงแดงแดงอมชมพู เอานี่ ดอกกระเจียวนี่ท่านเจ้าของหาน่ะ นี่ล่ะ เขาเจ้าก็เอาออกไปว่าหันเนาะ เพิ่นมาพากันมาสองคนสามคนมา ป่านี่ล่ะ เขาเจ้าใส่ดู เอาเท่าปานนี้ก็สิเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เอาเป็นหยังคือเอามือจุ่มดอกโอ้ย เขาเจ้าออกจากป่าไปบางหันจะเอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมากับแปรสิเที่ยงแล้วแหม เออกะซ่ามันถอดกะสิย่าง อยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งซะก่อนกระเจียวก็ได้จ้ะ กะสิพาเอาอีลอกไปแกงเด้อคันข่อยบ่ได้ดอกกระเจียวไปลวกใส่ป่น เนี่ย ว่าแตลกขึ้นมาจั่งใดอันหากเอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมากับแปรสิเที่ยงแล้วแหม เออ กะซ่ามันเถาะ กะสิย่างอยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งซะก่อน บ่เป็นหยังเด้ส่ำนี่ พอได้เพิ่นว่า คันไปซื้ออยู่นำตลาดแน่ว่าซั่นนี่ ตีว่าซั่นเด้นี่ <laughs> เฒ่าแนวนั้นเฒ่าแนวนี้ว่า ก็พอหา ก็พอเห็นอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นสิอันแหลมปิลิตเนาะ แดง แดงแดง อมชมพู เอานี่ เอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมากับแปรสิเที่ยงแล้วแหม เออ กะซ่ามันเถาะ กะสิย่างอยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งซะก่อน กระเจียวก็ได้ตั๊ว กะสิพาเอาอีหลอกไปแกงเด้อ คันข่อยบ่ได้ดอกกระเจียวไปลวกใส่ป่น เนี่ย ว่าแตลกขึ้นมาจั่งใดอันหากคือกับพายตาออกไปบางหัน เอาไปแกงเด้ออีหลอก มาโคกมาป่าจั่งซี้ โอ้ยเนาะ น้ำท่าเด้อ อย่าขาดเด้อ ผู้ใดก็ได้ เอาลงไปบางหันว่าซั่น เจ้าของมากับแปรสิเที่ยงแล้วแหม เออ กะซ่ามันเถาะ กะสิย่างอยู่นี่ล่ะ กะสิย่างหาเบิ่งซะก่อนก็ได้ มาโลด เอาเถาะ เอาใส่ตา เอาใส่ตาเฮ้ย บ่มีเวลาหาโดนเด้ เฮามาไกลเนาะ เอ้า นี่แล้วจั่งซี้แล้ว มาโลด เอาเถาะ เอาใส่ตา เอาใส่ตาเฮ้ย บ่มีเวลาหาโดนเด้ เฮามาไกลเนาะ เอ้า